สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
จุด
จุด
ใต้ตอ
ใต้ตอ
ตำ
ตำวันนี้รายการจุดใต้ตอตำจะมา ตำส่วนไหนตอส่วนไหน บริเวณไหนหัวข้ออะไร
วันนี้แนะนำตัวกันก่อน อบโอ๊คค่ะ
คุกกี้ค่ะ
หัวข้อในวันนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือ
การแกล้งเสร็จ
ใช่ อะไรคือแกล้งเสร็จ ใครแกล้งเสร็จ
ไม่รู้ ไม่รู้ผู้ชายแกล้งเสร็จหรือว่าผู้หญิงแกล้งเสร็จ
ซึ่งการแกล้งเสร็จเนี่ยมันก็เป็นไปได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย
ถูกต้องเฮ้ยแต่ผู้ชายก็แกล้งเสร็จไม่ได้นะเพราะเขามีน้ำพุ่งออกมาไง
โอ้ว่า ใช่ใช่
ก็จะเป็นผู้หญิงอย่างเดียว
เอาไม่ ก็พุงข้างในไง ข้างในก็ไม่รู
ข้างใน้ไม่รู้ได้ยังไงแล้วก็ออกไปอยู่ดีหรือว่าเธอกินไปหรือยังไง ฮะ
ก็ข้างในแบบไม่ใส่อะไรป้องกันไง
ไม่ใส่อะไรป้องกันแบบเขาว่ายังไง
ก็จะเสร็จข้างในเราก็ไม่รู้ว่าเข้าไปหรือไม่เข้า หรือว่าเขารู้กัน
ฮะ
ผู้หญิงรู้หรือเปล่าเวลาที่ผู้ชายเสร็จข้างใน
รู้สิมันจะรู้สึกอุ่นๆ
เป็นทุกคนปะ
ไม่รู้สึกเหรอแกไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอตอนแกเสร็จแกไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ อ๋อโอเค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 
นั่นแหละค่ะ
แต่ก่อนอื่นแกล้งเสร็จอะมันเป็นของเรื่องของผู้หญิงวันนี้พูดถึงโยงไปถึงผู้หญิงแล้วกัน
เพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็เป็นผู้หญิง
ฮะ มีแขกรับเชิญด้วย
ใช่ เทปนี้มีแขกรับเชิญด้วยเป็นผู้หญิง
เราแอบเห็นแล้วแหละเซ็กซี่มาก
ใช่น่ารักมาก ยังไงเรามารู้จักเธอกันเลยดีกว่าค่ะ
น้องลูกไม้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ นั่งเลยค่ะ ลูกไม้น่ารักจังเลย แนะนำตัวให้คุณผู้ชมทางบ้านรู้จักกันนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ชื่อลูกไม้นะคะ สูง 160 หนัก 47 ค่ะ สัดส่วน 33 25 36 ค่ะ ตอนนี้นะคะ ผลงานก็รับ Pretty MC ทั่วไปนะคะ แล้วก็จัดรายการเพลงค่ะ
จัดรายการเพลง
อุ้ย ที่ไหนคะ
อยู่ใน YouTube ค่ะ เป็น Show the World ค่ะ รายการ Show the World ใช่
รายการ Show the World ก็
ก็สามารถติดตามน้องลูกไม้ได้นะคะสำหรับช่องใน YouTube ก็ไปติดตามหาดูเธอได้จัดเพลงเปิดเพลงอยู่รับรองว่าแซ่บเซ็กซี่แน่นอน
ใช่
แน่นอน
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้อย่าง
หัวข้อ
หัวข้อที่เราเชิญน้องลูกไม้มา เราจะถามน้องลูกไม้กันว่า
แกล้งเสร็จเคยแกล้งเสร็จไหมเราเคยแกล้งเสร็จไหม
เคยค่ะ เป็นประจำ
เป็นประจำเป็นประจำยังไงเหตุผลทำไมแกล้ง
ไม่
คือ
เสร็จ
คือเราเนี่ยเป็นคนเสร็จยากอยู่แล้วค่ะ เสร็จยากมากถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำเองเออแต่ว่า
อืม
บางทีอย่างเงี้ย แฟนเขาจะรู้สึกน้อยใจแบบเอ้ยทำไมเขาถึงทำเราไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยสงสารแฟนเลยแกล้งเสร็จ
อืม
อันนี้เป็นกรณีที่แบบว่า take care เขา
ใช
ใช
เป็น่ห่วงสภาพจิตใจเขาว่าเฮ้ยเราก็ต้อง
่ อืม
acting ป่ะ acting ป่ะ
แอค
acting ป่ะฮะ acting ยังไง
acting แบบ
acting ยังไง อ๋อเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
แบบเหมือนจิกหลังนิดนึง
อ๋อ
อ๋อ
หรือแบบตบตบไหล่แบบเฮ้ยตัวเองตัวเองแกล้งเสร็จแล้วนะอะไร
เสร็จแล
อ่
อย่างเงี้ย
้วโอ้
ามีการก ตุกเบาๆอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะให้เขารู้แล้วเขาจะได้รู้สึกแบบเอองั้นเดี๋ยวเสร็จเลยนะเสร็จพร้อมกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อื
อ๋อก็แสดงว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่ง
ม หนึ่งเหตุผล
ในหนึ่งข้อใช่หนึ่งเหตุผลว่าที่แกล้งเสร็จอะก็เพราะแบบ เราแคร์แฟนอะ
แคร์ห่วงสภาพจิตใจเขาเพราะอยากให้แบบว่าเราเสร็จไปด้วยกันหรือ
อืม
ใช่ค่ะ
ว่ามีความสุขไปด้วยกัน
ใช่
อืม
แล้วมีเหตุผลไหมนอกเหนือจากนั้นก็คือหมายถึงว่าอาจจะมีด้วยอารมณ์ณตอนนั้นไม่ค่อยอยากหรือว่ายังไงหรือว่ายังไง
คือ มันก็อยากนั่นแหละค่ะมันก็โอเคมันก็สนุกแต่ว่า เขาทำให้เราไม่เสร็จอะไม่ถึงจุดอะคือถ้าเกิดเราจะเสร็จนี่คือเราต้องทำเองบรรเลงเองเลย
อืม
อ
ใช่
อ๋อืแสดงว่าเป็นคนควบคุมบางเหียน
ม ท่วงท่าใช่บางทีมันมีท่วงท่าด้วยไงคุกกี้
อ่าขอถามท่าที่แบบว่า
เออประมาณนั้น
ฉันเสร็จแน่นอนเลย
คือตัวเองขึ้นอยู่ข้างบนค่ะ
อ๋อ
นั่นน่ะนี่จะบอกนะว่าท่านี้เป็นท่ายอดฮิตสำหรับผู้หญิงเลยนะ
มันเป็นท่า basic มากแล้วมันแบบ
อ่า
นะ
เป็นท่ายอดฮิตของผู้หญิงที่เคยอ่านมานะอันนี้ความรู้จากที่อ่านมาก็คือผู้หญิงถ้าเกิดอยู่บน
อืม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  อืม
นางจะเสร็จนางจะแบบเป็นท่าที่แบบนางเสร็จอะ
อ
เหมือนเป็นืจุดที่แบบว่านางจะไปโดนจุดอย่างนี้
ม สามารถควบคุมตัวเองได้
<laughs> ประมาณนั้น
รู้จุดว่าจุดตัวเองอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้
และสามารถควบคุมจังหวะได้ด้วยถูกไหม
ใช่ถูกค่ะ
อ่าชอบเร็วๆหรือชอบช้าๆหรือชอบรุนแรงหรือชอบรุนแรง
อ่าชอบแรกๆเขาชอบเร็วๆได้หมด
ได้หมดค่ะ
ก็คือลองมาหมดแล้ว
เรามาหมดทุกวิถีทางค่ะ
ลองมาหมดแล้ว
ใช่ก็คือลองมาหมดแล้วค่ะ
อ่า
อืมแล้วลูกไม้ถามนิดนึงไอ้ที่บอกว่าแกล้งเสร็จอะ คือเป็นบ่อยไหมอะคะ
ก็ค่อนข้างบ่อยอะค่ะ
ค่อนข้างบ่อย
ใช่ค่อนข้างบ่อยเพราะว่าบางทีแบบ เราอยากให้เขารู้สึกดีเขาเคยบ่นแบบว่าแต่ก่อนนะคะที่แบบว่าเรายังไม่เคยแกล้งเสร็จเนี่ยเขาจะแบบ
อืม
อืม
เฮ้ยทำไมเราไม่เคยทำให้เธอเสร็จเลยเหรออะไรแบบเนี้ยก็แบบ
อืม
เราไม่ดีเหรอเราเป็นอะไรเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเคยคิดอยากจะไปปรึกษาแพทย์ด้วยซ้ำ
อ่า
โห ขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือแบบตัวเองบอกมีไกด์หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ถึงทำให้ผู้หญิงไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ประมาณว่าบางทีคุณผู้ชายอ่ะ บางทีแบบ กำลังบรรเลงเพลงรักกันอยู่กำลังจะปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บกันอยู่บางทีเขาก็คิดไงบางทีผู้ชายเขาก็คิดเยอะนะว่าแบบว่าเฮ้ยแฟนเราจะมีความสุขไหมแฟนเราจะเสร็จด้วย
อืม อืม ใช่
ใช่
ไหมจะไปพร้อมกันไหม
เขาเป็นห่วงเขาจะไม่เคยแบบไม่อยากเห็นแก่ตัวคือเขาแบบไม่อยากเสร็จคนเดียวอะไรอย่างงี้
อืมแล้วบางทีก็ไม่ได้คุยกันด้วยหรือเปล่านะหมายถึงว่าช่วงแรกๆ
ใช่
moment แรกเพิ่งคบกันอ่ะ
โอกำลังจะพูดว่า เราควรจะปรึกษากันไหม
คือ คือแรกๆเลยคือนี่เป็นคนตรงๆอยู่แล้วก็คือแบบว่า
อ่ะ
คือเขาจะถามคือเขาเสร็จคือเขาเป็นคนเสร็จง่ายอะค่ะเขาก็ถามว่าเสร็จไหมอะไรเงี้ยเราจะบอกไม่เสร็จ
แสดงว่าไวแสดงว่าไวใช่ไหม
ก็ไว
แอบเคืองใช่ไหมที่ว่าไวใช่ไหม
ก็แอบเคืองอะไรอย่างเงี้ย
เรามีวิธีการรักษาเดี๋ยวเราจะแอบบอกน้องกันนอกรอบ
นอกรอบนอกรอบเรามีเทคนิคเทคนิคนิด
อืม อืม
ดี
นึง
ต่อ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 แฟน
เลยดีเลย
อ่า
เป็นคนแบบ เสร็จเร็วแล้วไงต่อ
เสร็จเร็วค่ะแล้วก็แบบว่าบางทีเรารู้ว่าเขาจะเสร็จเงี้ยเราจับเขาพลิกตัวก่อนเลยเราขึ้นก่อนเลย
โอ๊
โอ้
ย
ย
แซ่บเวอ
นาง นางนางพิฆาตนะจ๊ะอ่ะเธอจะเสร็จแล้วปุ๊บอย่างงี้
ร์ จับผิด
จริง
คอมเฮ้ย จ้าไม่ธรรมดาผู้หญิงคนนี้ว่าไม่ได้แล้วเนี่ยเออ
อืม
ทาดีแบบว่ามา108เล่มเกวียนมาก เหตุผลที่แกล้งเสร็จมันก็มีหลายเหตุผลนะโอ้ไม่ว่าจะเป็น
อืม
ที่เคยเห็นมาจากคุณเพื่อนทั้งหลายหรือว่าตัวโอบเอง
อืม
<laughs> โอบเคยไหม
ฮะ
เคยไหมเคยไหม
เหตุผลที่แกล้งเสร็จเหรอ
อ่ะ
ก็มีบ้างเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ที่เคยได้ยินมาเออก็มีประมาณแบบ
เออว่า
นอกจากมีสงสารก็มีแบบ ขี้เกียจ
ขี้เกียจเธอขี้เกียจขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็แบบ
เธอเมื่อยตูด
ไม่ใช่บางทีเราอาจ
เมื่อยหว่างขาหรือว่ายังไง
ก็ด้วยบางทีก็เมื่อยบางทีก็แบบมีอะไรที่ต้องทำอ่ะแบบเหมือนแบบ
ฮะ รีบไปทำงานหรือว่ายังไง
สมมุติก็ได้สมมุติตอนเช้ารีบไปทำงานแล้วแฟนก็แบบเออ มีอะไรกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มามีแล้วแบบเฮ้ยไม่ทันแล้วอ่ะ
อ่าอ่า ก็ทำเป็น acting ว่าเออเออเสร็จแล้วเอ
โอ๊ยเสร็จแล้ว
อ
อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะรีบไปทำงาน
หรือ ไม่ อ๋อแล้วก็มีหัวข้อนะน้องลูกน้ำก็คือ
ลูกไม้ค่ะ
เอ้ยลูกน้องลูกไม้ตายแล้วตายแล้วจะเข้าไปเรื่องน้ำอย่างเดียวเลยหิวน้ำค่ะตอนนี้หิวน้ำมากเลย
อ่ะ
น้องลูกน้ำก็จะมีแบบว่าประเภทแบบว่าอันนี้เพื่อนนะแบบ
อืมอืม
อ๋อ ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวดูก้านโลกไป
คือจะดูแบบว่าไม่เสร็จ
เออทำไมฉันไม่เสร็จสักทีหรือว่าหลายลีลาหลายท่าทางทำไมไม่เสร็จสักทีเออ
เออเปลี่ยนท่าก็แล้วก็เลยต้องแกล้งเสร็จเพื่อแบบเหมือนแบบตัวเองเหมือนแบบวางฟอร์มให้ตัวเองอะไรอย่างงี้ปะ
อ่า เหมือน acting ประมาณนั้น
อ
ว่าการเอือไม่อยากการโลกนะฉันไม่อยากบอกว่าเฮ้ยดูเป็นผู้หญิงแบบว่าทำไมเธอนานจังทำไมเธอหลาย
ม
จะมีความรู้สึกหรือเปล่าเย็น
หลายท่า เอ
เออ
ชาหรือเปล่า
อ ประมาณนั้นหรือมีอีกกรณีหนึ่งก็คือแบบว่าเออเหนื่อยละเบื่อละก็อย่างที่โอบอก
ก็คล้ายๆขี้เกียจอะไรอย่างงี้ใช่ปะไม่ได้ขี้เกียจหรอกบางทีเรามีธุระอะไรที่ต้องไปทำหรือว่าแบบเฮ้ยละคร
เออ จะรีบไปทำอะไร
ที่กำลังแบบมันมีหลายสาเหตุนะโอบว่าบางทีโอปวดอึ รีบๆแกล้งเสร็จ
ปวดอื้อระหว่างมีเซ็กซ์
มันใช่เหรอ
เก๋
ดีนะ
เละเสร็จดีกว่า
ไม่ไม่มาม่าแจกทองนะตรงนั้นเลย
อ่ะไม่ได้
<laughs> อ่า
ก็นั่นแหละก็มีหลายเหตุผล
อืมแล้วก็มีประสบการณ์ของเพื่อนๆไหมเล่าให้ฟัง
ๆอย่างเพื่อนๆก็คือตอนนั้นไปหัวหินด้วยกัน
อืมอืมอืม
อืม
แล้วแบบเหมือนแบบแยกกันอาบน้ำคือห้องน้ำมันมีอยู่อ๋อสองห้องแล้วคราวนี้เพื่อนไปเยอะ
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็จะแบบต่อคิวอาบน้ำกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนมันก็เอากันในห้องน้ำ
จริงเหรอ
เอออะไรประมาณ
อ่าฮะ
นี่เป็นคนปีนดูนะคะ
นั้น
แล้วรู้ได้ยังไงอ่ะ
คนนี้เธอเป็นคนปีนดู
รู้อยู่แล้วเพราะว่าเพื่อนสองคนนี้มันจะชอบแบบเวลามันชอบอำกันแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูจะเข้าไปเอากันนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันจะ
มีอะไรกัน อ๋
อ๋
ชอบล้อเล่นหรืออะไรแบบ
อ
อแต่สิ่งที่
เนี้ย
ทำจริง
เราเล่นนั่นคือทำจริง
คือทำจริงๆอะค่ะอะไร
ๆอ่าฮะ
ๆอ๋อ
อย่างเงี้ยแล้วแบบบางทีอ่าคือเพื่อนเนี่ยจะเป็นคนเสร็จช้ามันเคยมาเล่าให้ฟังแล้วแบบว่า
แล้ว อืม
มันก็รีบรีบรีบแต่ว่าวันนั้นอะผู้หญิงอะไม่เสร็จแต่ผู้ชายอะเสร็จ
อื
อ
มืเรื่องสถานที่ก็สำคัญบางทีมัน่มีจุดเล้าคือสมมติสถานที่สาธารณะอย่างเงี้ย
ม ใช อืม
เราก็แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยดีปะวะ <laughs> ก็ต้อง acting ว่าเออเออเสร็จก็เสร็จวะอะไรอย่างงี้ปะเออ
ใช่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 
ด้วยสถานที่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องเนาะ
มันมีหลายเหตุผลซึ่งบางทีถ้าแกล้งเสร็จบ่อยเกินไป
อืม
โอบคิดว่าส่วนตัวนะ พบแพทย์ไหม
พบแพทย์ไหมผู้หญิง
แกล้งเสร็จบ่อยเกินไปอ่ะ
ไม่
แกล้งเสร็จบ่อยเกินไปกับไม่เสร็จเลย เหมือนกันปะ
คำว่าไม่เสร็จเลยมากกว่า
คือไม่เคยเลยใช่ปะ
มันมีผู้หญิงที่ไม่เสร็จเลยนะมีเพื่อนนะเพื่อนเล่าให้ฟังอยู่ว่าไม่เสร็จเลย
อ๋อมี
เออ จะบอกว่าจริงเหรอ
ไม่เสร็จเลยลองใช้นิ้วไหมอ่ะชูนิ้วช่วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงจริงจริง ใช่ อ๋อ เดี๋ยวนะ
อ๋ออันนี้เป็นทริคใช่ไหมคะ
เธอมีทริคอีกหนึ่งทริคแล้วค่ะคุณผู้หญิงคะนิ้วนิ้วนิ้วค่ะ
คือให้ลองใช้นิ้วก่อนถ้าเกิดยังไม่เคยเสร็จจะ
อ่า
เออ
ได้ควบคุม
เพราะว่ามันมีปุ่ม G spot นะอ่าเออ
ใช่ คือลองใช้ไปด้วยอะไรอย่างนี้แนะนำนะคะ
อ๋อ ได้ได้ได้ค่ะ
อันนี้แนะนำเลยอันนี้ request เลยค่ะแนะนำ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่อบจะบอกพี่คุกกี้ให้ไปลองทำนะคะ
โอเคค่ะแต่วันนี้ จบกันไปแล้วนะคะกับเทปนี้แต่ว่าก่อนอื่นถามก่อนว่าเราสนใจเรื่องฟุตบอลไหม
อืม
สนใจค่ะ
วันนี้สปอนเซอร์ของเราเป็นเว็บไซต์นะคะ
อืม
www.sbointer.cc นะคะเนี่ยเข้าไปหาข้อมูลก่อนได้นะน้อง
โอเคได้เลย
ลูกไม้
อืมยังไงวันนี้เราก็
เข้าไปดูได้เลย
ได้ค่ะ
ต้องขอขอบคุณน้องลูกไม้ด้วยนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการให้เราแซ่บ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 กันค่ะ
อ๋อทำท่านี้หน่อยได้ไหม
ทำท่าไหนคะ
จุด ใต้
ใต้ ต่อ
ต่อ
ตำ
ตำ
ทำพร้อมกันสามคน
อ่า เอานะพร้อมนะคะแล้วกลับมาพบกับพวกเราคุกกี้แล้วก็โอบโอบได้ใหม่นะคะในรายการจุดใต้ตอ
ปิดรายการกันเลย ต่อ
ตำ
ตำ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย